สวัสดีครับ คุณผู้ชม อากาศดีๆนะครับ เอาละครับ ไปแล้วครับ อาจารย์ เขาก็ไปแล้วครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปหามุมให้ดีก่อนครับก็จะดูว่าต้นนี้จะได้สักกี่ลูก กี่เม็ด ต้นนี้เราจะได้สักกี่เม็ดครับโอ้โหมืดปื้อเลยครับมองไม่เห็นเลยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ เราก็มาดูอาจารย์ครับโอ้โหต้นนี้สูงมากครับ ต้นมะพร้าวมันบังทั้งต้นเลยต้นเล็ก ดูอาจารย์จะทำสำเร็จไหมครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่เข้ามาวันนี้เราเข้ามาอยู่ในป่ากล้วยครับ โอ้โหพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆยามเช้าๆครับท่านผู้ชม นี่ครับ มีดอกแหน่ด้วยครับ โอ้ดอกแหน่รีวิวแหน่ครับนี่โหดอกแหน่ ป่าอ้อป่าปือนะครับมีนกคงนกควัก อ้าวอาจารย์ก็หล่นแล้วตุ๊บๆแล้วครับโอ้โหถึงยอดเมื่อไรไม่รู้ครับ มีลูกพร้าวหล่นใส่หัวอ้าวเป็นไงครับอาจารย์โอ้โหลงไปในน้ำน้ำกระจายท่านผู้ชม อาจารย์ขยมใหญ่ครับ เอาละครับ งานครับกระจายเลยครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับ เราก็ได้พออยู่พอกินครับพอเพียงพอดี นี่ครับ อาจารย์ขึ้นอยู่บนยอดแล้วครับชักแล้วครับมีโอ้โหนี่คมมากครับ โอ้ยขาดเลยครับท่านผู้ชม พลังครับ แน่นอน นี่ครับโอ้โหมีดคมครับทีเดียวขาดเลยทางเทิงขาดเลยครับท่านผู้ชม อันไม่ได้อาจารย์ อีกอันเนี้ย อ๋อข่าวไว้ข่าวไว้ อาจารย์บอกมันข่าวครับต้องเอาไว้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับ พอแก่ครับพอได้พอเพียงก็พออยู่พอกินครับพอได้ครับ นี่ครับป่ากล้วยครับโอ้โหวันนี้เราเข้ามาอยู่ในป่ากล้วยกล้วยเครือใหญ่ใหญ่ๆครับท่านผู้ชม นี่ครับอาจารย์ก็ลงมาแล้วนะครับสวัสดีครับ นี่ครับเราก็ได้พออยู่พอกินโอ้โหพอแก่แล้วลูกใหญ่มาก นี่ครับ ต้นนี้เดียวก็ออกลูกแล้วครับพอแก่ครับมีลูกครับต้นนี้แค่นี้ต้นนี้ครับวัยประมาณ อายุเขาประมาณ2 ปีครับ ต้นนี้ครับพอแก่ นี่ครับ อายุประมาณวัยก็2 ปีครับนี่เริ่มมีลูกหนึ่งลูกแล้วครับเนี่ย สวัสดีครับ อะไร อ้าวท่านผู้ชม ลูกหนูหล่นลงมาแล้วนี่ สวัสดีครับนี่ลูกหนูโอ้โหทเรานั่นเหลือเกินโอเคครับ เดี๋ยวแม่มันก็มาเอาครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ